จับตาอสังหาบ้านเราให้ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังฮอตเลยทีเดียวคอนโดหรูบ้านหรูที่ราคาเกิน 100 ล้านบาทกำลังขายดีครับ เพราะไทยของเรากำลังเป็นที่หลบภัยนะครับ เป็นสวรรค์ของคนลี้ภัยจากเรื่องของความขัดแย้ง เรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลก เช่นยูเครนรัสเซียรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านเราเมียนมาด้วยนะครับ เกิดอะไรในคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณครับคุณอยู่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับวันนี้จะบอก insight หนึ่งนะครับนั่นคือการที่มี demand ของชาวต่างชาติ เข้ามากว้านซื้ออสังหาที่บ้านเรานะครับจากการรายงานล่าสุดเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีเศรษฐีเมียนมานะครับหอบเงินนะมาซื้ออสังหาที่เมืองไทยครับโดยเฉพาะพวกบ้านหรูอะบอกเลยว่าราคาเนี่ยนะครับพุ่งไปถึง 100 ล้านบาทเลยทีเดียวเอาจริงตรงนี้เนี่ยโลกของเราเนี่ยค่อนข้างมีความขัดแย้งตึงเครียดมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ใช่แค่พี่ใหญ่อย่างเช่นจีนกับอเมริกาที่มีความหึ่มห้ามกันนะฮะรวมถึงประเทศมหาอำนาจเช่นทางรัสเซียเนี่ยก็เกิดสงครามกับทางยูเครนด้วยตะวันออกกลางนะครับอิสราเอลกับฮามาสครับและที่มากกว่านั้นคือเพื่อนบ้านของเรานะครับนั่นคือทางเมียนมานั่นเองนะหลายคนนี่รู้อยู่แล้วนะครับว่าเหตุการณ์ที่ประเทศเมียนมาเนี่ยค่อนข้างจะไม่สงบเลยเกิดสงครามกลางเมืองนะครับค่าเงินจ๊าดเนี่ยนะราคาร่วงยับเลยครับหากดูจากกราฟนะครับค่าเงินจ๊าดเนี่ยนะฮะเมื่อเทียบกับเงินบาทบ้านเราจะเห็นภาพว่าโอ้โหมันตกต่ำลงเป็นอย่างหนักนะครับและถึงแม้ดูในช่วงแค่ 5 ปีหลังเนี่ยนะครับค่าเงินจ๊าดเนี่ยก็อ่อนค่าลงมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับหลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินข่าวว่าทางคนเมียนมาเนี่ยนะครับก็หอบทั้งเรื่องของเงินบาทนะแล้วก็เงินดอลลาร์ทองคำเนี่ยพยายามจะเข้ามาสู่เมืองไทยครับเพราะว่านอกจากเรื่องของสงครามกลางเมืองแล้วนะครับในฝั่งของตัวธุรกิจเนี่ยหรือเศรษฐกิจหรือ SME การบรรยากาศการค้าขายเนี่ยมันก็เป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับทำให้ GDP ของเมียนมาเนี่ยก็มีการหดตัวลงไปด้วยซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากดูเรื่องของภูมิประเทศแล้วนะครับเมียนมาเนี่ยนะก็ค่อนข้างใกล้ชิดกับบ้านเรานะครับก็คือในฝั่งขวามือคือเมืองไทยนั่นเองข้างบนนั้นเป็นจีนนะและด้วยความที่ไทยของเราเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ครับเมืองไทยเป็นเมืองที่ค่อนข้างเสรีเรา welcome ชาวต่างชาติเป็นอย่างมากชาวต่างชาติก็มาซื้ออสังหาบ้านเราเช่นตัวคอนโดเนี่ยก็ซื้อได้ด้วยโดยความคุ้นเคยเนี่ยนะครับเศรษฐีเมียนมาก็เลยเลือกมาอยู่ที่เมืองไทยครับแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เลือกมาอยู่อย่างเดียวนะครับแต่พวกเขาเนี่ยหอบความมั่งคั่งมาด้วยฮะเรานึกภาพว่าวันนี้เนี่ยสมมติผมเนี่ยอยู่เมียนมานะครับทำประกอบการค้าขายอะไรสักอย่างหนึ่งมีที่ดงที่ดินมีเงินจ๊าด มีธุรกิจมีสต็อกสินค้าพอเกิดสงครามเกิดความไม่สงบเนี่ยนะครับเอาจริงเนี่ยผมก็อาจจะต้องนะครับยกย้ายทรัพย์สินของผมเนี่ยออกนอกประเทศครับบางคนอาจจะมาจากทองคำนะครับบางคนอาจจะเก็บไปโดยเงินดอลลาร์ก็เรียกว่าขายทุกอย่างที่มีนะครับเปลี่ยนเป็นเงินสดแล้วก็ยกย้ายความมั่งคั่งเนี่ยออกนอกประเทศเองครับดังนั้นในมุมของคนเมียนมาแล้วนะครับก็จะเห็นว่าการที่มาซื้ออสังหาเมืองไทยหรือยกย้ายความมั่งคั่งมาเมืองไทยเนี่ยเฮ้ยมันก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเลยทำให้มีกำลังซื้อการช็อปคอนโดในเมืองไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง10เท่าเลยทีเดียวครับถึงแม้ปัจจุบันนี้นะครับกำลังซื้อที่มากที่สุดที่เข้ามาซื้ออสังหาเมืองไทยเนี่ยก็คือชาวจีนนะแต่ว่าถ้าพูดถึงเม็ดเงินที่มาลงทุนหรือว่าราคาที่แพงๆเนี่ยชาวเมียนมาเนี่ยถือว่าไม่แพ้ใครเลยครับโดยเฉพาะเจาะจงนะครับทางเรื่องพัทยานะตรงชลบุรีนะครับแล้วก็ทางฝั่งของตัวภูเก็ตด้วยหัวหินด้วยครับจากการรายงานของ CBRE นี่นะครับซึ่งเป็นสัตว์ที่ปรึกษาอสังหาชั้นนำของโลกนี่นะฮะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย Insight นะครับจับตานะกลุ่มลูกค้าชาวเมียนมาให้ดีนะครับเพราะตอนนี้กำลังซื้อเข้ามาอย่างหนักทะลักครับแล้วราคาถึงหลักร้อยล้านบาทเลยทีเดียวต้องบอกว่าเทรนด์ในการที่จะโยกย้ายนี่นะครับไม่ได้มีเพียงแค่ประเทศเมียนมาเท่านั้นนะครับอย่างเช่นเศรษฐีรัสเซียเศรษฐียูเครนนี่นะฮะก็แห่เข้ามาเมืองไทยกันด้วยนะครับตัวเลขเนี่ยยอดซื้อบัตรตัว Thailand Privilege Card เนี่ยนะครับเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวซึ่งเทรนด์ของเศรษฐีเนี่ยที่ยกย้ายระดับโลกนะครับต้องการโอนถ่าย wealth โอนถ่ายความมั่งคั่งตัวเองออกจากประเทศนะครับก็คือก็กระจายไปหลายๆพื้นที่ทั่วโลกโดยเฉพาะโลกเสรีนะแต่ว่าไทยเราเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างมีความน่าดึงดูดใจนะอันดับหนึ่งคือเรามีความเสรีแล้วก็ welcome ชาวต่างชาตินะครับและความที่ชิลๆอิสระพวกนี้แหละชาวต่างชาติก็ชอบนะรวมถึงครับไทยเราเป็นนะครับ destination ด้านการท่องเที่ยวเช่นภูเก็ตค่าครองชีพเราเนี่ยก็ถูกนะครับอาหารก็อร่อยค่าแรงค่าบริการอะไรก็ถูกหมดเรียกว่าถ้ามี budget จำนวนหนึ่งเนี่ยนะมาอยู่ไทยเนี่ยดั่งราชาเลยก็ว่าได้ครับโดยเฉพาะตัวภูเก็ตนี่นะครับตัวภูเก็ตเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในทำเล top ของโลกใบนี้นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยแพงมากๆหลายคนแอบแซวนะฮะว่าภูเก็ตนี่นะอาหารภูเก็ตเหมือนกับอาหารยุโรปไปแล้วนะครับโอ้โหราคายุโรปเลยซึ่งบรรดาผู้พัฒนาอสังหาในภูเก็ตตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ากำลังล่ำซำเลยนะครับยอดจองยอดซื้อยอดขายเนี่ยค่อนข้างไปได้ดีมากๆและมากกว่านั้นนะครับล่าสุดภูเก็ตนี่นะก็มีข่าวดีอันหนึ่งก็คือโรงพยาบาลชื่อดังของโลกนะอันนี้ต้องเรียกว่าของโลกได้นะครับบำรุงราษฎร์ครับเป็นโรงพยาบาลระดับ top ของเมืองไทยนะครับจะไปตั้งสาขาไปทำโรงพยาบาลที่ภูเก็ตนะครับอันนี้นี่ต้องสร้างความตื่นตาไปอย่างมากเลยครับต้องขออนุญาตพูดถึงตัวบำรุงราษฎร์ก่อนนะครับสำหรับใครหลายคนจะงงๆหรือว่าไม่ได้รู้จัก detail อะไรมากนะครับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยถือว่าติดอันดับ top ของโลกนะครับซึ่งโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ตรงนี้เนี่ยครับได้รับอันดับ130 ของโลกใบนี้เลยนะครับและแน่นอนว่าติดอันดับ 1 ของประเทศไทยครับได้คะแนนไป 93% นะอันดับ2นี่คือโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณนะครับถ้าหากพูดถึงบำรุงราษฎร์เนี่ยเรียกว่ามันเป็นมาตรฐานระดับ top ของโลกใบนี้นะครับผู้คนเนี่ยบินมาทั่วโลกเพื่อที่จะมารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้รู้ไหมครับว่าตัวเลขนี่นะฮะผู้คนที่บินมาแต่ละปีเนี่ยในช่วงก่อนโควิดเนี่ยสูงถึง 2 ล้านคนเลยทีเดียวนะครับก็ได้แก่ทางตะวันออกกลางนะครับทางเมียนมาเองก็มาเหมือนกันทำให้โซนแถวนั้นนานาเนี่ยนะครับก็เต็มไปด้วยชาวตะวันออกกลางครับและนอกจากทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วนะครับยังมีโรงพยาบาลไทยและอันนี้ก็ติดอันดับ top ของโลกด้วยนี่ฮะ ซึ่งการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์การรักษาทางการแพทย์ที่นักท่องเที่ยวบินมาจากทั่วโลกตรงนี้นี่นะครับมีเม็ดเงินให้ไทยไม่น้อยเลยทีเดียวอยู่ที่ 2,600 ล้านดอลลาร์ในแต่ละปีเลยทีเดียวนะครับก็คือประมาณสัก 70,000 ล้านบาทนะครับหากดูธีมของชาติไทยแล้วนะครับเพราะว่านอกจากเราเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวที่มีความอิสระเสรีนะฮะคนมาเที่ยวก็ได้เที่ยวราคาถูกครับในฝั่งของโรงพยาบาลเองก็เช่นเดียวกันครับโรงพยาบาลที่ดีหมอที่เก่งแล้วค่ารักษาพยาบาลเนี่ยถือว่าไม่ได้แพงนะครับแต่หลายคนมองว่าเฮ้ยอาจจะแพงมากก็ได้นะแต่ว่าถ้าเทียบกับชาวต่างชาติเทียบกับต่างประเทศเนี่ยโรงพยาบาลไทยเนี่ยบินมารักษายังถูกกว่านะครับแถมรักษาอย่างนี้เลยฮะซึ่งมีตัวเลขอันหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับนั่นคือโรงพยาบาลในประเทศไทยของเราเนี่ยนะฮะมีโรงพยาบาลที่รับมาตรฐานนะการรับรองระดับมาตรฐานสากลนี่นะครับถึง60แห่งในประเทศครับซึ่งมากกว่าหลายๆประเทศทั่วโลกเช่นอินเดียเนี่ยนะฮะมีเพียงแค่39แห่งครับญี่ปุ่นมีเพียงแค่30แห่งครับมาเลเซีย17แห่งเกาหลีใต้9แห่งสิงคโปร์5แห่งครับไทยเรามี60ครับเจ๋งกว่าไหมฮะนอกจากจะมีมาตรฐานที่สูงมากๆแล้วนะครับที่รับรองกันไปทั่วโลกเนี่ยในฝั่งของค่าใช้จ่ายก็ยังถูกกว่าด้วยนะครับจากการอ้างอิงของทางลงทุนแมนนะเขาบอกว่าถ้าเราเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายนะฮะในอเมริกาคุณต้องรักษาอยู่ที่ 930,000 บาทนะครับสิงคโปร์ 400,000 อินเดีย 180,000 แต่ไทยเนี่ยเพียงแค่ 138,000 บาทเท่านั้นเองครับซึ่งตัวนี้ทำให้นะครับมี demand ของการมารักษาเชิงท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะซึ่งในปี 2000 นี่นะครับมีคนที่มารักษาเนี่ยเพียงแค่ 600,000 คนเท่านั้นนะครับจนกระทั่งช่วงก่อนโควิดที่ผ่านมานี่นะครับคนที่มารักษาเนี่ยอยู่ราวๆ4ล้านคนครับและหากพูดถึงตัวบำรุงราษฎร์ตรงนี้นะครับลูกค้าอันดับ1นะคือชาวตะวันออกกลางครับ 12.5% ครับและอันดับ2นี่รู้ไหมใครฮะชาวเมียนมาครับ 8.7% ครับเรียกว่าเป็นโรงพยาบาลที่ชาวเมียนมารักษาเยอะมากๆอีกทั้งในการเติบโตยังก้าวกระโดดอีกด้วยนะครับเช่นปี 65 เนี่ยนะฮะกำไรเพิ่มขึ้นพุ่งถึง 300% เลยครับดังนั้นพอเราย้อนกลับขึ้นมานะครับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลชั้นนำของโลกนะฮะติดอันดับ 130 ของโลกและเป็นชาวเมียนมาเนี่ยมาใช้เป็นอันดับ2นะครับซึ่งถ้าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยย้ายไปภูเก็ตเนี่ยก็ไม่แปลกใจที่จะมีแฟนคลับนะครับชาวเมียนมาเนี่ยก็อยากจะไปอยู่ที่ภูเก็ตด้วยเป็นเมืองที่เป็นทะเลนะครับเมืองที่สวยงามนะฮะไลฟ์สไตล์เนี่ยสุดยอดแถมโรงพยาบาลระดับโลกก็มาที่นี่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะมาชี้แจงให้เห็นนะครับว่าเอาจริงประเทศไทยเราเนี่ยมีดีมากๆนะครับถึงแม้ว่ากำลังซื้อชาวไทยเศรษฐกิจจะตึงๆไม่ค่อยวิ่งสักเท่าไหร่นี่นะฮะแต่ด้วยโดยรวมเนี่ยเสถียรภาพทางด้านการเงินครับค่าเงินบาทเราเข้มแข็งนะครับระบบการเงินระบบ banking เราเนี่ยไม่แพ้ใครในโลกเลยฮะค่าครองชีพการบริการการแพทย์ก็ถือว่าสุดยอดสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็เรียกว่าสวยติดอันดับโลกดังนั้นในมุมผมเนี่ยผมมองว่าเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างมีดีอย่างมากนะครับแล้วก็ดึงดูดทั้งคนที่มาอยู่นะฮะคนที่หนีภัยพิบัติคนที่หนีเรื่องของสงครามความขัดแย้งเนี่ยก็ welcome ในเมืองไทยอย่างมากราคาเนี่ยค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับรวมถึงไทยเราเนี่ยก็มี branding เรื่องของตัว wellness นะและมีความตั้งใจในการที่ดึงเศรษฐีเนี่ยมา retire ที่เมืองไทยนะครับหรือว่ามาจ้างงานที่เมืองไทยด้วยดังนั้นเนี่ยเห็นว่าศักยภาพเมืองไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยจริงๆครับและเพื่อนๆคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณที่คนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับและขอเวลา 1 วินาทีนะกดติดตามช่องนี้ให้ถึง 1 ล้าน sub ไปเลยครับต่อไปตอนที่ฟังเขารู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับผมมีสำนักชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับกด add ไลน์ที่ @kimpropertylive ข้างล่างได้เลยครับสุดท้ายครับถือด้านกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ